สวัสดี นักเรียนที่น่ารักทุกคน ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนพลศึกษากัน หลังจากปิดเทอมหลายวันแล้ว ครูคิดว่านักเรียนคงจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายกันเกือบทุกคน และครูไม่ทราบว่านักเรียนจะมีเวลาออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่า ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันได้แล้วสำหรับบทเรียนนี้นักเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน และจะได้เรียนรู้ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายมีกี่แบบ นักเรียนพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาศึกษากันต่อได้เลยนะครับ
เรามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่เป็นทารกอยู่ในครรภ์ของมารดาจนเติบโตเป็นเด็ก และผู้ใหญ่ เช่น การนอน คลาน นั่ง ยืน เดิน วิ่ง กระโดด การเคลื่อนไหวของร่างกายเกิดจากการสั่งงานของสมอง ซึ่งสั่งให้กล้ามเนื้อ และกระดูกส่วนต่างๆทำงาน การเคลื่อนไหวร่างกายด้วยท่าทางที่ถูกต้องทำให้ร่างกายเกิดความมั่นคง และปลอดภัยในขณะเคลื่อนไหว ทำให้มีบุคลิกภาพดี และการเคลื่อนไหวช่วยสร้างเสริมร่างกายให้ทำงานได้คล่องแคล่ว และว่องไว ดังนั้นเราจึงควรฝึกฝนการเคลื่อนไหวร่างกายให้เกิดประสิทธิภาพ
การเคลื่อนไหวร่างกายแบ่งออกเป็น3ประเภท แต่ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันประมาณ2ประเภท ได้แก่1การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ หมายถึงการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายที่ยืนอยู่หรือนั่งอยู่กับที่ เช่น การก้มเงย การบิดตัว การเขย่ง การลุกนั่ง การเหยียดเท้าหรือเหยียดแขน การย่อยืด การแกว่งตัว เป็นต้นเรามาศึกษาการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ว่ามีวิธีปฏิบัติกันอย่างไร ท่าที่1การย่อยืด มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนตรง มือเท้า เอว 2 ย่อเข่าจนเข่าตึง 3 นับ 1-5 ในใจ 4 ยืดตัวขึ้น นับ 1 ครั้ง เราควรทำให้ได้ประมาณ 10 ครั้งขึ้นไปจะดีมาก นักเรียนลองปฏิบัติเลยนะครับ และควรทำหลายๆ ครั้ง เพื่อร่างกายของเรา ท่าที่2การเขย่ง มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนตรง มือเท้า เอว 2 เขย่งเท้าบิดตัวไปทางซ้าย 3 บิดตัวกลับสู่ท่าแรก 4 เขย่งเท้าบิดตัวไปทางขวา นักเรียนลองปฏิบัติเลยนะครับ และควรทำหลายๆ ครั้ง เพื่อร่างกายของเราท่าที่3การเหยียดแขนงอลำตัว มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนตรง ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ 2 ก้มตัวไปทางซ้าย มือแตะเท้าซ้าย นับ 1-5 ในใจ 3 ยกตัวขึ้นกลับสู่ท่าแรก 4 ก้มตัวไปทางขวา มือแตะเท้าขวา นับ 3-5 ในใจ ท่าที่ 4 การแกว่งตัว มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนบิดตัว เหยียดแขนไปทางขวา 2 ก้มลงบิดตัวและเหวี่ยงแขนลง 3 ยืดตัวขึ้น บิดตัวและเหวี่ยงแขนขึ้น 4 ยืนบิดตัว เหยียดแขนไปทางซ้าย 2 การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ หมายถึงการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เช่น การเดินไปข้างหน้า การเดินถอยหลัง การวิ่งก้าวกระโดด การเดินไขว้เท้า การวิ่งด้วยปลายเท้า การกระโจน การวิ่ง เป็นต้น เรามาศึกษากันเลยนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่มีอะไรบ้างและมีวิธีปฏิบัติกันอย่างไร แบบที่ 1 การเดินไขว้เท้า มีการปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนตรง มือเท้า เอว 2 ก้าวเท้าขวา ไขว้เท้า วางข้างหน้า เท้าซ้าย 3 ก้าวเท้าซ้าย ไขว้เท้า วางข้างหน้า เท้าขวา 4 เดินไขว้เท้าไปเรื่อยๆ แบบที่ 2 การเดินถอยหลัง มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนตรง มือเท้า เอว 2 ก้าวเท้าขวาไปข้างหลัง 3 ก้าวเท้าซ้าย ไปข้างหลัง ทำสลับกับเท้าขวา 4 เริ่มเดินถอยหลัง แบบที่ 3 การวิ่งด้วยปลายเท้า มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนเขย่งตัวด้วยเท้าทั้งสองข้าง 2 ดึงเท้าข้างหนึ่งมาเป็นเท้าหน้า 3 ลงสู่พื้นด้วยปลายเท้า 4 วิ่งเช่นนี้ โดยสลับเท้านำ ทำหลายๆ ครั้ง แบบที่ 4 การวิ่งกระโจน มีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1 ยืนย่อตัว 2 กระโดดพุ่งตัวออกไปข้างหน้า 3 ให้อีกเท้าหนึ่งตาม ให้ฝึกทำทุกท่า โดยฝึกทำจนชินสำหรับบทเรียนนี้นักเรียนได้ศึกษาการเคลื่อนไหวของร่างกายกันไป2แบบ และมีวิธีปฏิบัติหลายๆวิธี ครูอยากให้นักเรียนนำไปฝึกปฏิบัติให้คล่องแคล่ว และบางทีครูอาจจะให้นักเรียนได้ลองถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอ จากการฝึกปฏิบัติแล้วส่งมาให้ครูได้รับชมนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ ครูขอหยุดการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้พบกันในชั่วโมงต่อไป สวัสดี